ท่านพี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ขอเน้นย้ำตักเตือนตัวผู้พูดและพี่น้องผู้ศรัทธา ขอให้เราจงเป็นบุคคลที่มีความเชื่อมั่นยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ความยำเกรงนั้นเป็นเสบียงที่ เราทุกคนจำเป็นจะต้องเสาะแสวงหา เพื่อเรานั้นจะได้พบกับความสำเร็จและพบกับเป้าหมายชีวิตที่แท้จริง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ เนียมัตที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตของเราแม้ว่า หลายคนอาจจะไม่ได้เคยขอเลย แต่อัลลอฮฺตะอาลาก็ได้มอบให้กับเราทุกคน หลายคนอาจจะขอมากในเรื่องของทรัพย์สิน หลายคนอาจจะขอมากเรื่องของหน้าที่การงาน หลายคนอาจจะขอความสำเร็จนั่นความสำเร็จนี่แต่หลายคนไม่ได้เคยหรืออาจจะลืมหรืออาจจะเผลอ นั่นก็คืออัลลอฮฺตะอาลาให้เราโดยไม่ได้ขอนั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาให้เนียมัตกุบรอกับเรานั่นคือให้อิสลาม อัลลอฮฺตะอาลาให้อิสลามเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ เพราะเนียมัตอันนี้เป็นเนียมัตที่จะนำพาเราสู่เป้าหมายที่แท้จริงชีวิตนั่นคือสวงสวรรค์ มีใครในที่นี่ไหมครับประกาศว่าเขาไม่เอาสวรรค์เขาไม่ไปสวรรค์เป้าหมายของเขาไม่ใช่สวรรค์ ทุกคนตอบเหมือนกันว่าเป้าหมายของเราคือสวรรค์ แต่ถ้าหากว่าเราย้อนไป ดูแล้วก็ศึกษา บุคคลที่เขาเคยเป็นกาฟิรีนมาก่อน บุคคลที่เป็นมุชริกีนมาก่อน แต่เมื่อเขาได้พบได้สัมผัสได้รับสิ่งที่เป็นเนียมัตกุบรอ บรรดาบรรพชนเหล่านี้รักษามัน ดูแลรักษาบางคนจบชีวิต เอาชีวิตเข้าแลก บางคนเอาครอบครัวเข้าแลกบางคนเอาทรัพย์สินเข้าแลกบางคนเอาทุกสิ่งที่มีเข้าแลกเพื่อรักษาไว้ซึ่งสิ่งที่เป็นเนียมัตกุบรอ ถามว่า เป้าหมายชีวิตจริงๆที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับเรา อยู่ในอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้พูดถึงว่า วะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติม มิรร็อบบิกุมวะญันนะตินอัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎ อุอิดดัตลิลมุตตะกีน พวกท่านทั้งหลายจงรีบเร่ง จงเอาจริงเอาจังรีบเร่งสู่การ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นองค์พระผู้อภิบาลของพวกท่าน สวรรค์ ความกว้างของมันจากบรรดาชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดินนั้น อุอิดดัตลิลมุตตะกีนถูกเตรียมไว้แก่บรรดาผู้ที่มีความยำเกรง เป้าหมายชีวิตของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรง อันยานาละ ริฎัลลอฮ์ วะมัฆฟิเราะตะฮ์ ยะฟูซะบิญันนะตินนะอีมอัลลตีอะอัดดะฮัลลอฮ์ลิลมุตตะกีนมินอิบาดิฮี เป้าหมายชีวิตคือการที่เราได้รับหรือเขาได้รับมุตตะกีนได้รับความพึงพอพระทัยอัลลอฮ์ได้รับการอภัยโทษและประสบความสำเร็จในการเข้าสู่สวรรค์อันบรมสุขซึ่งอัลลอฮ์ได้เตรียมเอาไว้ จากบรรดาปวงบ่าวพระองค์ที่เขาจบชีวิตลงในสภาพที่เป็นผู้ที่มีความยำเกรง พี่น้องครับ ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้เข้ารับอิสลามแล้วก็เข้าร่วมรบกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อจบสงครามแล้วท่านรอซูลก็เรียกเข้ามาแล้วก็แบ่งทรัพย์เฉลย ทรัพย์สงครามที่ได้มา ซอฮาบะห์ท่านนี้บอกรอซูลว่ายารอซูลุลลอฮ์ ที่ฉันเข้ารับอิสลามมาที่ฉันเข้าร่วมรบปรารถนาของฉันไม่ใช่ทรัพย์ แต่ปรารถนาจริงๆของฉันก็คืออยากจะให้ลูกธนูมาจบตรงนี้บนชีวิตของฉัน เป้าหมายของฉันคืออยากให้จบชีวิตโดยลูกธนูนั้นวิ่งมาจงในร่างกายของฉัน แล้วก็ปฏิเสธว่าฉันไม่ขอรับทรัพย์ตรงนี้ พี่น้องครับ ชายคนนี้ได้มีโอกาสเข้าร่วมรบกับรอซูลอีกครั้งหนึ่ง ท่านรอซูลก็ให้ไปตามหาชายคนนี้ว่าอยู่ที่ไหนมารับทรัพย์สงคราม สิ่งที่เกิดขึ้นกับชายคนนี้ด้วยกับการที่เขารักษาซึ่งสัญญาที่เขามีต่ออัลลอฮ์ไปพบว่าชายคนนี้เขาจบชีวิตลง จุดเดียวที่ดอกธนูเขาชี้ไว้กับรอซูลดอกธนูนั้นพุ่งมาตรงจุดที่เขาได้สัญญากับอัลลอฮ์ อีกท่านหนึ่งพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเป็นบุคคลที่อายะห์กุรอานนี้ลงมาให้การชมเชยเขาว่า มินัลมุอ์มินีนริจาลุศอดะกู มาอาฮะดุลลอฮ์ฟะมินฮุมมันยักฎา นักบะ วะมินฮุมมันยันตะซิร วะมาบัดดะลูตับดีลา จากบรรดาผู้ที่ศรัทธา ริจาลุนชายกลุ่มหนึ่ง ซอดะกูพวกเขาทำให้เป็นจริงแล้ว มาอาฮัดัลลอฮ์สิ่งที่พวกเขาได้สัญญาไว้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะมินฮุมจากพวกเขามันกอดอนะฮบะ เขาได้ทำให้สัญญานั้นจบสมบูรณ์แล้วนั่นคือตายเป็นชะฮีด วะมินฮุมมันยันตะซิรบางคนยังรอคอยในโอกาสต่อไปที่จะพบกับสัญญาตรงนี้ วะมาบัดดะฮูตับดีลาโดยพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนอุดมการณ์ไม่ได้เปลี่ยนจุดยืนยังคงยืนยันบนสันธานบนศรัทธาบนสัญญานั้นอย่างมั่นคง ชายคนนี้ เป็นบุคคลที่ชื่อว่าท่านอานัส บินอัดดะดอร รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอานัสเป็นบุคคลที่อายะตรงนี้ลงมายืนยันถึงสัญญาของท่านอานัสที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอานัสได้ไปหาท่านรอซูลแล้วก็บอกว่ายารอซูลลอฮ์ กับผมเสียดายที่สุดเลย เสียดายกับชีวิตที่สุดที่ไม่ได้มีโอกาสร่วมสงครามที่ยิ่งใหญ่ เพราะไม่มีซอฮาบะห์ท่านใดที่มีเกียรติสูงสุดมากกว่าบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นกลุ่มแรกที่มีชื่อบันทึกในสงครามบาดัร ไม่มีซอฮาบะห์ท่านใดที่จะมีเกียรติสูงไปกว่าบรรดาบุคคลที่ถูกชื่อระบุว่าเข้าร่วมสงครามบาดัร แต่ท่านอานัสเสียดายเหลือเกินว่าท่านไม่ได้มีโอกาสเข้าร่วม และท่านก็ประกาศกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าวัลลอฮิ ละอินอารานียัลลอฮ์กิทาลัน ขอยืนยันขอสาบานต่ออัลลอฮ์หากว่ามีโอกาสหน้า โอกาสข้างหน้าวันข้างหน้าถ้าหากว่าอานัสได้มีโอกาสเข้าร่วมรบ ลายารยันนัลลอฮะมาอัสนะอัลลอฮ์จะได้เห็นว่าฉันจะทำอย่างไรบ้างในการสู้รบในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนียดความตั้งใจของอานัสยังไม่พ้นข้ามปีเพราะสงครามที่สองเกิดขึ้นในปีที่สามบาดัรเกิดปีที่สอง ท่านอานัสได้เข้าร่วมสงครามครั้งนี้แล้วได้แสดง การต่อสู้และโดดเด่นและก็ยืนหยัดในการปกป้องท่านรอซูลในสงครามที่ไม่มีสงครามใดที่รอซูลจะบอบช้ำมากกว่าสงครามอูฮุด ไม่มีสงครามใดที่จะสูญเสียบรรดาแม่ทัพคนสำคัญเช่นท่านฮัมซะห์ และหนึ่งในนั้นก็คือท่านอานัสบินอันนาดอรท่านอานัสสู้และทำให้อัลลอฮ์เห็นถึงเกียรติภูมิของคนที่เป็นผู้ที่รักษาเนียมัตกุบรอจบชีวิตลงในสภาพที่บนร่างกายไม่สามารถที่จะนับบาดแผลบางรายงานบอกว่า70แผลหรือ 70-80 แผลแต่ไม่มีใครจำท่านได้เนื่องจากการสู้รบเว้นแต่น้องสาวจำแหวนที่มือของเขา ยุคอดีตพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายบรรดาซอฮาบะห์มีจำนวนไม่มาก แต่ด้วยกับความที่เขาเอาใจใส่ตอนนี้มัดกุบรอที่เขาได้รับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขารักษามันเขาดูแลมันจนกระทั่งพวกเขาได้ประสบความสำเร็จ และอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นคำพูดแค่คำพูด ที่มันออกมาจากหัวใจบรรดาอัศวินนักรบที่มีเต็มไปด้วยอาคิเราะห์ วันที่ท่านอุมัร จัดทัพไปพิชิตอียิปต์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านอัมรุบนุลอาส ได้มีสารจากท่าน มาถึงผู้นำท่านอุมัรว่าพวกโรมันเตรียมกองทัพไว้จำนวนมากมาย กองทัพของเราเพียงแค่นี้สู้ไม่ไหวขออนุญาตซับเถิมไปร่วม ท่านอุมัรส่งทหารเพิ่มไปอีก 4,000 หนึ่งในนั้นมีแม่ทัพคนหนึ่งชื่อว่าท่าน อุบาดะห์บินอัสซอมิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ผู้ปกครองอียิปต์ในวันนั้นชื่อว่ามุเกากิส มุเกากิสรู้แล้วว่ามีทหารจากอุมัร ผู้ปกครองเมืองมะดีนะห์ส่งมาเสริม สั่ง คนไปสอดแนม อยากจะรู้ว่าทหารมุสลิมมีอะไรที่เป็นจุดเด่นทำไมพวกเขาจึงมีความกล้าหาญและห้าวหาญในการที่จะมาต่อกรแม้ว่าเรามีจำนวนทหารมากมาย เมื่อ สายสืบไปแล้วก็มารายงานแล้วบอกกับท่านผู้นำว่า สิ่งหนึ่งที่พวกเขามี นั่นพวกเขาก็คือเขารบไม่ได้หวังจะมีชีวิต พวกเขารบหวังว่าพวกเขาจะตายในสมรภูมิรบ และพวกเขามีความโดดเด่นคือเวลาที่ถูกเรียกสู่การปฏิบัติละหมาดมีอัลลอฮุอักบัรพวกเขาสู่การละหมาดครบถ้วนสมบูรณ์ และในเวลากลางคืนพวกเขาบางกลุ่มทำการละหมาดบางกลุ่มทำการอ่านกุรอานพวกเขาทำการภักดีต่อพระเจ้าของเขาและพวกเขารบไม่หวังที่จะกลับไปยังบ้านของพวกเขา เมื่อมุเกากิสรับฟังอย่างนี้จึงขอ ให้ ท่านอัมรุนอาสส่งตัวแทนมาเพื่อขอเจรจา และก็ส่งหนึ่งในนั้นคือท่านอุบาดะห์บินอัสซอมิต ท่านอุบาดะห์เป็นชายผิวดำและดำมากๆเข้าไปพบกับมุเกากิสซึ่งเป็นผู้ปกครอง มุเกากิสมองท่านอุบาดะห์ด้วยความเหยียดหยามว่าเป็นชายผิวดำแล้วก็บอกว่าไม่มีใครที่ดีกว่านี้อีกหรือจะมาเจรจากับฉันมุเกากิส บรรดาคนตัวแทน10 คนบอกว่าเขาคือบุคคลที่ดีที่สุดในหมู่พวกเรา เมื่อท่านอุบาดะห์ยืนต่อหน้ามุเกากิส มุเกากิสดูถูกเหยียดหยามว่าพวกท่านเป็นอาหรับทะเลทรายฐานะยากจนมารบวันนี้หวังจะได้ทรัพย์สิน เอาอย่างนี้ไหม ข้าจะให้พวกทหารทุกคนได้รับรางวัลรวมไปถึงผู้ปกครองของท่านอุมัรเราจะให้ 1,000 ดินาร์ ท่านอุบาดะห์บอกกับมุเกากิสว่า พวกเราเป็นนักรบ พวกเรารบเพื่อรักษาพระคำอันสูงส่ง เรารบเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุเกากิสจงรู้ไว้ไม่ใช่ฉันคนเดียวทหารทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังของฉัน พวกเขาออกมารบพวกเขา จะได้รับความดีงามสองความดีที่พระเจ้าของเราสัญญาเอาไว้ ความดีที่หนึ่งก็คือเราชนะเราจะปกครองเมืองของท่านลูกหลานของท่านจะอยู่ภายใต้การปกครองของมุสลิม หรือไม่พวกเราก็ได้ความดีที่สองพวกเราตายกันหมดพวกเราเป็นชะฮีดพวกเราเป็นชาวสวรรค์ มุเกากิสจงรู้ไว้ว่าพวกเราออกมาวันนี้พวกเราสั่งกับครอบครัวเราว่าเราจะไม่กลับไปแล้ว เราจะตายในสมรภูมิรบ และเราบอกกับครอบครัวลูกๆของเราว่าเมื่อเราตายไปแล้วพระเจ้าของเราจะดูแลพวกเขาอย่างดี โอมุเกากิสผู้ปกครองอียิปต์ ท่านดูถูกเราว่าเป็นทหาร ที่ยากไร้ขัด เขือดแค้น ไม่มีทรัพย์สินมากมายแต่จงรู้เอาไว้ พวกเราทุกคนมีหัวใจเดียวกันต่อให้วันนี้ดุนยาทั้งหมดอยู่ภายใต้การครอบครองของเราเราก็ไม่เอาเพราะมันไม่ใช่เป้าหมายของเรา ต่อให้ดุนยาทั้งหมดมาให้เราครอบครองเราก็จะไม่เอา เพราะเป้าหมายของเรามันเหนือกว่านั้นคือเป้าหมายของเราคือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากที่ตัวแทนกลับไปมูเกากิสบอกกับคนรอบข้างว่า เห็นไหมพวกเขาพูดอะไรกัน ฉันไม่เคยเห็นคำพูดอะไรที่มีพลังหัวใจที่มันดูเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดสร้างความหวาดกลัวเข้าไปในผู้ปกครองอียิปต์มุเกากิสภายหลังยอมจำนนเจรจากับท่านอัมรุนอาร์ท่านอุมัรยึดอียิปต์ปกครองภายใต้อิสลาม สิ่งเดียวที่พวกเขามี นั่นคือเขามีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขามีอะไรพวกเขาฮุบบุลเมา วะกะรอฮิยะตุดดุนยา พวกเขารักที่จะตายเพื่อหนทางของอัลลอฮ์และพวกเขาไม่อยากจะได้ดุนยาแต่เขาอยากได้มาเพียงแค่เป็นสะพานก้าวไปสู่อาคิเราะห์แต่ไม่ได้ดื่มลำหลงไหลเพลิดเพลินกับมันได้มาเพียงแค่เป็นสะพานเสบียงสู่อาคิเราะห์ ย้อนกลับมาวันนี้ปาเลสไตน์ กอซา แผ่นดินจะไม่เหลือบ้านเมืองจะไม่มี เราทุกคนต่างเฝ้าขอดุอา แต่เราก็มาย้อนดูว่าทำไมณวันนี้ เรามีจำนวนหลายพันล้านเราภูมิใจว่ามุสลิมเข้า คนเข้ารับอิสลามจำนวนมากแต่น่าเสียดายว่าณวันนี้เรายังไม่มีพลังพอที่จะไปต่อกรมันเพราะอะไร ก็เพราะนบีบอกว่ายุคของเราฮุบบุตดุนยา วะกะรอฮิยะตุลเมา ที่จำนวนมาก เหมือนฟองน้ำในท้องทะเล และสิ่งที่หนักกว่านั้นทุกคนรักดุนยา ทุกคนหลงในโลกดุนยาใบนี้และกลัวรังเกียจไม่จากเจอนั่นคือการเสียชีวิต พอสลับความคิด สลับอุดมการณ์พลังมันจึงไม่เกิด แต่ทำไมคนยุคอดีตเขามีแค่ความกล้าหาญยืนต่อหน้าผู้นำพูดคำเดียวว่าอัสลิมตัสลัมจงรับอิสลามและท่านจะปลอดภัย แค่ประโยคสั้นๆแต่มันมีพลังเพราะมันไม่ได้มาจากการท่องจำไม่ได้มาจากการที่เรานั้นไปฟังแล้วก็พูดต่อแต่มันเกิดจากอีหม่านเกิดจากพลังที่มันกล่าวไปแล้วศัตรูเห็นมุสลิมจำนวนไม่มากแต่กองทัพเขามีจำนวนมหาศาลเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกี่มากน้อยแล้วคนจำนวนน้อยมีชัยเหนือคนจำนวนมาก พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ที่พูดกับพี่น้องวันนี้อยากจะเตือนตัวผมด้วย และพี่น้องผู้ศรัทธาว่า แน่นอน เรารับฟังเรื่องพวกนี้เราก็รู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจว่าเราทำอะไรไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้นั่นคือการขอดุอา และสิ่งที่ทำได้ และมันจะต้องสร้างให้ได้ นั่นก็คือว่าวันนี้ เราต้องทำให้หัวใจของพวกเราทุกคนมีความแข็งแรง เช่นเดียวกับคนในยุคอดีตที่นำพาอิสลามเนี่ยมัดกุบรอก้าวไปสู่เป้าหมายอันสูงสุดนั่นคือจบชีวิตลงที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน และเป้าหมายของเราสูงสุดคือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฝากสุดท้ายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกับพวกเราว่าอินนะ ซินอะตัลลอฮ์กอลียะห์ แท้จริงสินค้าอัลลอฮ์นั้นมีราคาแพง อาลาพึงทราบเอาไว้ พึงรู้เอาไว้อินนะซิลอะตัลลอฮ์แท้จริงสินค้าที่ว่ามีราคาแพงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราต้องไขว่คว้าให้ได้ที่เราต้องไปให้ถึงนั่นคือเฮียนญันนะห์คือสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้พวกเรานั้นมีพลังขอให้ดุอาของเราเป็นศิลาเป็นอาวุธส่งถึงพี่น้องของเราปาเลสไตน์ที่เขาถูกทำร้ายและเขาก็ยืนหยัดปกป้องดินแดนของพวกเขาหน้าที่พวกเขาแม้ว่าเราทุกวันนี้ ยังไปไม่ถึงดุอาตรงนั้นแต่เราจะไม่สิ้นหวังลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์เราจะไม่สิ้นหวังในดุอาของเราแต่ดุอาของเราจะมีพลังต่อเมื่อเรามีหัวใจเดียวกันกับบรรดาซอฮาบะห์เช่นชันอานัสบินอันนอดรหัวใจเดียวกับท่านอุบาดะห์บินซอมิตซึ่งพวกเขามีเพียงคำพูดเท่านั้นเองแต่พวกเขาสามารถยึดดินแดนและเป็นการพิชิตดินแดนภายใต้ ความยิ่งใหญ่ของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิดัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา